สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายช่างรถไถนะครับในคลิปนี้ก็จะพามาเรียนรู้วิธีการซ่อมบำรุง เกี่ยวกับงาน รถไถซึ่ง ในคลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องของไฟหน้า ซึ่งมีฝุ่นเข้าน้ำเข้านะครับ และในคลิปนี้นะครับผมจะพาแกะนะครับ แกะไอ้หลอดไอ้โคมไฟหน้านี้นะครับ เพื่อจะมาล้างทำความสะอาดฝุ่นข้างใน ส่วนจะมีวิธีการแกะยังไงนะครับ ก็ มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับถ้ายังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็แนะนำให้กดติดตามเอาไว้เลยนะครับ เพราะว่าในช่องของผมนะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับงานซ่อมบำรุงงานแก้ไข ซึ่งเป็นเรื่องของรถไถเป็นส่วนส่วนใหญ่นะครับ เป็นหลักนะครับ ก็อาจจะมีงานซ่อม พวกรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์บ้างนะครับ โอเคนะครับ ในคลิปนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดเรื่องการถอด ตัวชุดโคมนะครับ ก็จะมาเน้นที่การแกะเลยนะครับ โอเคไปดูกันเลย อ่ะก็เข้าสู่โหมดของการแกะเลยก็แล้วกันนะครับ ขอวางกล้องนิดนึง และอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมีไขควงแบน ส่วนการแกะนะครับก็จะ เริ่มจาก จุดที่มันเป็นสลักนะครับเป็นร่องสลักอย่างนี้นะครับ จิ้มเข้าไปเลยนะครับจิ้มเข้าไปแล้วก็งัดงัด งัดหน่วงๆนะครับเพราะว่ามัน มันเป็นกาวเหนียวนะครับถ้าเรางัดแบบ แบบเร็วๆนะครับแรงๆมัน มันจะให้ตัวไม่ทันนะครับก็ค่อยๆแซะเข้าไปก่อนค่อยๆแซะเข้าไป ทีนี้ก็มาสู่ขั้นตอนของการล้างนะครับ ใช้น้ำฉีด ฉีดเรื่อยๆนะครับ ให้พวก เม็ดดินเม็ดทรายนะครับ มันหลุดออกมาก่อน ก่อนที่เราจะใช้สำลีถูนะครับ ก็คือฉีดน้ำล้างให้มันชุ่มๆ ให้มันคราบดินเม็ดดินมันหลุดออกก่อนนะครับ ก็จะมีน้ำยาล้างจานก็ได้นะครับ น้ำยาล้างจาน อ่า ก็จะได้โคมไฟหน้าใหม่ วิบวับวิบวับนะครับ สะอาดแจ๋ววิบวับ โอเคนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ ใช้ลมเป่าให้แห้งนะครับ ไม่แนะนำว่าให้เป็นการปล่อยทิ้งไว้ให้มันแห้งเองนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มันแห้งเอง มันจะเกิดเป็นคราบน้ำนะครับ ซึ่งมันจะดูไม่ค่อยสวยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็คือการเป่าลมให้มันแห้งนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็คือขั้นตอนที่ค่อนข้างจะยากที่สุดนะครับ ก็คือการ เซาะ เศษกาวเหล่านี้นะครับ ออกจากร่อง เราก็จะใช้น้ำมันเบนซินนะครับ ในการชโลมชโลมแล้วก็ค่อยๆเซาะออกไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลานานเป็นชั่วโมงนะครับ ต่อหนึ่งข้างนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆทำนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการอัดกาวนะครับ ก็คือเราประกอบชุดตัว จานฉายตัวใหญ่ก่อนนะครับ ตัวเล็กนี้คือ เราทากาวเรียบร้อยนะครับ ค่อยประกอบชิ้นเล็กครับ